สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ในรายการ It's Me เป็นนะจ๊ะ วันนี้ เราจะมาทำการเล่นเกม Police เอ้ย Contraband Police prologue กันนะครับ คาริกาตาข้ามชายแดน อาคริสตัน คืออะไรครับ แต่ปีเก่ามากเลยนะวันที่16 เดือน 4 1881 ใช่ไหม ถือว่าตื่นได้แล้วเรา จะไปที่นั่นเร็วเร็วๆนี้ เสียงแม่งดังมากผมบอกแล้ว นั่นกันแหละว่า เราจะไม่สามารถทำงานในนี้เกิน1 อาทิตย์นะฮะ อ๋อเหมือนว่างานเนี้ยมันมีคนทำมาหลายคนแล้วนะเขาบอกว่าไม่งั้นจะมีจุดจบเหมือนคนที่เคยมาก่อนหน้านี้ใช่ปะ มันเป็นเกมอะไรวะ เนี่ยถึงแล้วแหละด่านตรวจนะฮะ ถึงแล้วเนาะ โอเคปะ เอาแสดงเข้าตรงนี้เหรอ ภาพแม่งดูแปลกมากเลย มีประตูอ๋อ โอเค อาริสตันใน อาริสตันคืออะไรฮะ อันเดรเยฟ น่าจะเป็นพวกอาหรับนะฮะเนี่ย อ่านหนังสือพิมพ์ก็คือคนที่แล้วแหละที่เขาบอกว่า ทำงานที่นี่ อันตรายนะมันอาจจะ มีอะไรเกิดขึ้น ขั้นแรกไปที่ออฟฟิศและหยิบแฟ้มเอกสารของคุณ น่าจะเป็นของประเทศสักอะไรประเทศหนึ่งนะ เอกสาร อ๋อเดี๋ยว
<laughs>
เริ่มกันเลย มาเลยครับคนแรกตำรวจตรวจเมือง จะปะเฮ นี่คืออะไรอะ น้ำหนักอะ เอกสารจ้า อ๋อก็คือต้องตรวจ เจ้าของคือ เซิร์ชตรงกันโอเค ในการตรวจสอบ โอเค โอเคครับก็คือต้องตรวจสอบรอบรถเนาะ ทะเบียนรถ GYW 8500 CF โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบพวก ทุกตรานี้มันดูตรงไหนวะ เขาบอกให้เราดูตรงไหนเอ่ย ตราประทับ เอ๊ะทำไมตราประทับคนนี้มันแปลกๆวะ รายงานตรวจสอบนามสกุลถูกต้องนะครับ ไม่มีสินค้ามียางแบนไหม โอเค ผมอยากรู้อย่างหนึ่งก็คือชื่อทะเบียนเลย ตอนนี้คุณควรตัดสินใจแล้วนะคุณควรให้เขาเข้ามาหรือไม่เข้ามา อ้าวต้องทำอะไรก่อน ตรวจน้ำหนักแล้วทุกอย่างครบแล้วไปตรงไหนต่อล่ะ เฮ้ย ไม่มีอะไรก็อนุมัติไปเลยแล้วกันนะครับถูกไหม ว่าถูกไหมผมยังดูแล้วไม่เป็นเลยอ่ะพวก เขาบอกว่าไปตรวจสอบว่าแน่ใจนะครับ แล้วมันจะดูตรงไหนวะเอกสารของรถผมยังกดอันนี้ไม่เป็นเลยว่ามันเอาเอกสารออกมายังไงอะนะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับรถ อ๋อดูตรงนี้ฮะ โอ้โห ขออนุญาตตรวจสอบน้ำหนักก่อนโคตรเบา อ๋อดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากรู้รถต้องมาตรงนี้นะครับประเภทโอเคป่ะรู้แล้วไปแล้วจำเป็นสิไอ้ลุง บ้าเปล่า ทะเบียนรถ BYY 0763AQ 0763AQ เจ้าของคืออัลกรันดัสโมโดฟใครวะ ประเภทของรถ คือ Rich 57 ผิด โอ้โหลุงเอ๋ย Rich 57มันเป็นไอ้นี่ หนึ่งละ ประเภทรถไม่ใช่ละ อะไรอีกดูดิ เป็นคนประเทศอะไรอะคนประเทศอะไรอะครับ ราชอาณาจักร เทคี ที่ไหนวะ หมดอายุ ราชอาณาจักร KAK ฮะเป็นสัญลักษณ์นี้ถูกต้องนะครับ แต่รถมันไม่ใช่นะ รถแต่รถมันไม่ถูกอ่ะ ผมว่านะ อย่างในรถปกติหมดนะครับยกเว้นประเภทรถ ใช้ได้ถึงวันที่18 มกราคม 1981เฮ้ย มันหมด มกราคมกุมภาพันธ์มันหมดอายุแล้วดิ มันหมดอายุ โอเคผมตัดสินใจละ อนุมัติ ผมอนุมัติ ว่าอันนี้คนนี้ผิดด้วย รถก็ผิด มันต่ออายุก็ไม่ใช่ ถูกไหม เห็นไหม ป่ะ เอกสารเว้ย คนนี้เขาดูโอเคนะต่อมาเป็นชื่อซิโน ยูคาวาอ่ะฮะ หมายเลขหนังสือเดินทางให้ถึงวันที่22มีนามกรากุมภามีนา นี่เมษานี่หมดอายุแล้วดิ รถนี้ไม่มีอะไร โอเครถคันนี้สภาพ 100% นะครับ ต่อมาเราจะมาตรวจชื่อรถกัน รถคือวาลิล่า 4x4 วานิล่า 4x4 รถถูก รถถูกหน้าทะเบียนรถลืมดูเลย 089 RL 0589 RL CRL ผมว่าคนนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับโอเค เนี่ย ว่าเขาเป็นคนดีเว้ย เชื่อผมอนุมัติ เฮ้ยผมลืมดูตากับประเทศ ชิบหายแล้วคุณ ผมลืมดูตากับประเทศโอ้ เอาแล้วไง คุณเอ้ยผมลืมดูตากับประเทศว่ะ จะมีผลกับเขาไหม โอ้โหแล้วดูครับเงินหายไปโอ้โหหน้าขอโทษลืมดูประเทศ ลืมดูประเทศ โอ้ตายตายตายฮะ กระจกแตกแล้วหนึ่งมาเลยชื่ออะไรมึงอะอ้าวไม่มีนี่ด้วยหรือบั๊กวะ รถอ่ะผมจะดูทุกอย่างแล้วนะ เมื่อกี้ที่ผมผิด STY 720 CEA STY 720 CEA โอเค ประเภทรถคือน้ำหนักอยู่ที่ 1,350 กิโลกรัม เบากว่าเป็นคนอาริสคริสตันอาริสตันคือคนประเทศอะไรวะ คริสตันสัญลักษณ์การปะถูกต้องนะครับประเภทรถ Micro 26D ถูกนะแต่มีกระจกแตกนะครับกระจกแตก1บาน ล้อยางแบนไหมดูไม่ออกเลยว่ามันแบนหรือไม่แบนน่ะ ไปดิอันนี้ผมว่าคนนี้ไม่มีอะไรหรอกนะ ดูสัญชาติแล้วก็ดูนี่แหละ ชื่อเจ้าของก็ถูกนะครับอีกอร์ปรโนฟ น้ำหนักสูงสุด ก็อยู่ประมาณนี้ก็ไม่ผิด หนังสือเดินทาง BDRF วันเกิดไม่มีอะไรนะครับคนนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ มันยังไม่ถึงการตรวจสอบของเถื่อนนะครับ น้ำหนักรูปถ่าย เดียวกันหรือเปล่า ดูดิ หน้าตาหล่อใช้ย่อย ว่ามีปัญหานะคนเนี้ยผมว่า ไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวผมคนนี้ไม่มีปัญหาเว้ย อะไรวะ ถูกเว้ยผมว่าถูกนะเจ้านาย อ้าวเฮ้ย ผิดได้ไงอ่ะ เงินเดือนกูลดแล้วนะกูเรียกกลับได้ไงอ่ะก็มันถูกแล้วไม่ใช่หรอเฮ้ยเกินไปมุ้ย ดู อ๋อมันไม่มีใบนั่นแน่เลย อนุญาตเข้าเมืองโอ้ผมลืมอาลีซู ซาฮารีน้ำหนัก 1,700 เป็นการทำงานวันแรกที่ห่วยมาก โอเคถูก เป็น ซาฮารี โอเคตาประทับถูกต้อง ฮะ จับไม่ถูกต้องใช้งานได้ถึงวันที่อ๋ออันนี้ ตรงกันนะครับ สภานะครับ อันนี้ไม่รู้นะ หมายเลขทะเบียนรถ 41 CIT 427 ZN มันก็ไม่น่าผิดเปล่าวะ มันมีของเถื่อนเหรอ มันไม่มีนะ กระจกแตกครับกระจกแตกกระจกแตก กระจกแตก กระจกแตก1 บาทผมว่าคนนี้ไม่ได้มีอะไรนะฮะ อ๋อลืมดูรถนะครับลืมดูรถนะ เจ้าของถูกแล้วประเภทรถซีฟ ซีฟ ซีฟ ตรงกันครับเป็นรถคันเดียวกันผมให้เข้า ปล่อยเข้าไปหลายคนแล้ว ยังไงก็ต้องถูกว่ะอันเนี้ย อะไรวะ เฮ้ยเจ้านายมันต้องถูกดิ ถูก ไปพักผ่อนนะครับ ผมวันแรกมาก็ซวยแล้วฮะนอนนะ วันศุกร์ เปิดเลย เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน สีม่วงเซฟ ชื่อคนขับอาคาร7เลขที่ YCR ตำแหน่งที่ซ่อนของเถื่อนยางรถ แสดงว่าต้องมีการตรวจของเถื่อนเนี่ย เหมือนจะเพิ่งสงสัยแล้ว ขอแอบส่งของเถื่อนและต้องซ่อนมาที่ไหนสักแห่งตำรวจสารของเขา ออกมาหน่อยครับ มันอยู่ที่นี่มันอยู่ที่ ยางรถมันก็บอกอยู่อีเวน ที่นั่ง อะไรนั่น ไม่เนียนนะคุณไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ จับอาชญากรรมเบ อ๋อมันอัปเกรดของแล้วด้วยเว้ย ลองสินค้า ตรวจสอบอาวุธ ไป ปิด อ๋อ ขวานน้ำแข็งชะแลง เหลือเชื่อ เก็บเครื่องมือทั้งหมดจากโต๊ะอ๋อโอเคจัดไป โอเค เดี๋ยวเขาเจอแล้วเขางง มีเบาะแสอะไรอีกไหมครับผม Alex ZJ ใครวะ มึงอะลง อะไรแล้วเฮ้ย เชสเตอร์บินนิงตันไปเนี่ยลงมา เฮ้ย เชสเตอร์บินนิงตันว่ะ อ๋อเอกสารไหม นี่เอกสาร มันชื่ออะไรนะ โอเคคนนี้ไม่ใช่นะครับ ถูกไหม ถูก หมายเลขเดินทาง ตรงกันนะแล้วถึงวันที่ปึ๊กเช็คทุกอย่างตรงกัน ทะเบียนรถ JCW 3593VW อ้าว ทะเบียนรถผิดนะ เราจะต้องตรวจสอบไงว่าทะเบียนรถผิดหมายเลขเดินทาง ทะเบียนรถมันผิดไปตัวหนึ่งอะนะผิดนะ เป็นรถอะไรเดี๋ยวดูกันสักเล็กน้อย เป็นรถ อะไรวะ กระดัน ดูก่อนถูกไหม ฮะ โอ้ เฮ้ยแต่อันเนี้ยเข้าไม่ได้เพราะว่า คนละคนกัน มึงจะเข้าได้ยังไง ผิด อะไรเนี่ยสแตมคนอะไรอะ กาสแตม กาสเตียม กาสเตียม ดูสแตมถูก สัญชาติกาสเตียม ถูกนะแต่ว่าคนละคนว่ะ มา ตรวจสอบคือกูไม่ให้อนุมัติมึงคนละคนกัน คนละคนกันเว้ยแต่รถคันเดียวกันเว้ยดูน้ำหนักเลย เชื่อผมมันคนละคนกันเว้ย คนละคน เอาไม่ได้ใช่ไหม ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมนี้ คือเกมนี่แหละค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับคือ ถ้าตามประทับไม่ตรงอะไรไม่ตรงมันต้องมีบอกนะว่า ว่าถ้าอะไรไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยควรที่จะ บอกสักเล็กน้อยนะครับตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้องอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ งั้นเอาเป็นว่าถ้ามันมีอะไรไม่ตรงอันนึงเนี่ย ก็แสดงว่าเข้าไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับเกมนี้เนาะก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ part แรกนะก็คือเป็นตำรวจ ที่ ดูเหมือนจะมาจับโจรนะ ตอนนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็เดี๋ยว ถ้าใครอยากดูอะไรก็นะครับคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับผมแล้วก็ live stream เรามีสดทุกวันนะครับก็นี่ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วจ้ะ